สวัสดีค่ะ พิมพ์สิริสุทธิวัฒน์นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันจะพูดให้ฟังเกี่ยวกับสำหรับคนที่มีบล็อกแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ตามบล็อกต่างๆนะคะ แต่ว่าเวลาเราไปคอมเมนต์ค่ะ เราจะสามารถสร้างรูปภาพประจำตัวเรานะคะ เพื่อที่ให้แต่ละบล็อกนะคะ คนที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์นะคะ เขารู้จักหน้าตาเราว่าหน้าตาเราเป็นยังไงค่ะ เพราะว่า รูปภาพเนี่ยสามารถสื่อความหมายได้หลายๆคำมากกว่าหลายๆคำพูดเลยนะคะ แล้วก็เขาได้รู้จักตัวตนของคุณด้วยค่ะ แล้วถ้าคุณไปทิ้งคอมเมนต์ไว้ในบล็อกที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของคุณนะคะ แล้วคนเข้ามาอ่านคอมเมนต์ดีๆจากคุณค่ะ คอมเมนต์ที่ดูดีๆ แล้วก็เห็นรูปภาพของคุณค่ะ จะสร้าง traffic กลับมาที่บล็อกของคุณได้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ลองมาดูนะคะตัวอย่างค่ะ เช่นถ้าเกิดเขามาคอมเมนต์ไว้นะคะ แต่ว่าใช้เป็น เขาไม่ได้ตั้งค่าไว้ก็จะเป็นรูป default นะคะ แบบนี้ แต่นี่ค่ะเป็นรูป Gravatar ของดิฉันที่ดิฉันตั้งค่าไว้นะคะ เวลาเราไปคอมเมนต์นะคะ ก็จะมีชื่อของคุณค่ะ อีเมลของคุณค่ะ เว็บไซต์ของคุณค่ะ แล้วก็มีรูปภาพสวยๆหล่อๆของคุณตรงนี้ค่ะ เป็นการแบรนด์ตัวเองอย่างหนึ่งค่ะ ให้คนที่เราไปคอมเมนต์ไว้ เขารู้จักเราว่าหน้าตาเราเป็นไงค่ะ ถ้าหลายๆท่านนะคะ ยังไม่มีรูป Gravatar ของตัวเองนะคะ มาเริ่มทำได้เลยนะคะ เข้าไปที่ www.gravatar.com นะคะ gravatar.com นะคะ พอเข้ามาถึงให้เราคลิกตรงนี้นะคะ สร้างรูป Gravatar ของคุณเลยค่ะ พอคลิกเสร็จแล้วค่ะ ให้ใส่อีเมลนะคะ อีเมลนี้ก็เป็นอีเมลที่เราใช้เวลาเราไปคอมเมนต์ตามบล็อกต่างๆนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ คลิกลงทะเบียนค่ะนะคะ คลิกลงทะเบียนเสร็จนะคะ ก็จะมีอีเมลนะคะ เข้าไป ส่งไปถึงเรานะคะ เราก็ไปเช็คดู เสร็จแล้วเราก็คลิกลิงก์เพื่อมา confirm ค่ะ พอเรา confirm เข้ามาถึงเราก็ login เข้าสู่ระบบ ฉันก็ใส่ไปนะคะ อีเมลที่ฉันสมัครไว้แล้ว คลิกเข้าสู่ระบบ เสร็จแล้วพอเข้ามา Account ของคุณนะคะ มาที่ตรงนี้เลยค่ะ ใส่รูปภาพนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถเลือกรูปภาพจากในอินเทอร์เน็ตในเว็บแคมก็ได้ค่ะ แต่ว่าดิฉันเลือกในฮาร์ดดิสก์ของดิฉันนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือกไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือกรูปภาพของคุณนะคะ กดคลิกต่อไปเลยค่ะ เสร็จแล้วคุณสามารถ เลือกขนาดของรูปภาพของคุณได้นะคะ โอเค สมมุติว่าโอเคแล้วนะคะ ตัดรูปและจบขั้นตอนเลยค่ะ ให้เลือกเรทนะคะ รูปปกติของเราก็เป็น General นะคะ เลือก G เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้รูปภาพของเราแล้วนะคะ ค่ะ พอเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองมาดูค่ะ นี่เป็นบล็อกที่ดิฉันมาหาความรู้อยู่ตลอดเลยนะคะ เป็นบล็อกที่เขียนเนื้อหาเกี่ยวกับการทำ MLM ออนไลน์ได้ดีมากๆเลยนะคะ ดิฉันจะคอมเมนต์นะคะ ใส่ชื่อนะคะ ใส่อีเมลที่คุณสมัครไว้ เป็นรูป Gravatar ที่คุณเลือกไว้นะคะ แล้วก็สามารถใส่เว็บไซต์ของคุณลงไปได้นะคะ แล้วก็ใส่คอมเมนต์ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ security code นะคะ โอเค submit comment นะคะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ก็จะขึ้น Gravatar ที่เป็นรูปดิฉันนะคะ ทำให้เขาคนรู้นะคะว่าคนที่มาคอมเมนต์นี้ชื่ออะไรนะคะ เป็นเจ้าของบล็อกอะไรนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็มีหน้าตาด้วยค่ะ เขารู้จักเราทันทีว่าเราหน้าตายังไงนะคะ ง่ายๆนะคะ กับการสร้างรูปภาพเป็นของตัวเองนะคะ ที่จะโชว์ให้คนอื่นรู้ค่ะ ว่าคอมเมนต์นี้นะคะ เป็นคอมเมนต์จากเราค่ะ แล้วรู้จักหน้าตาของเรานะคะ แล้วก็ยังสร้าง traffic กลับมาที่บล็อกของคุณได้อีกง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีรูป Gravatar เป็นของตัวเองนะคะ เข้ามาได้เลยที่ gravatar.com นะคะ วันนี้ดิฉันดีใจที่ได้แบ่งปันเรื่องนี้นะคะ และหวังว่าทุกคนนะคะ คงมีรูป Gravatar ส่วนตัวใช้นะคะ ขอให้มีความสุขกับวันนี้ แล้วก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ดิฉันอยากทราบนะคะ ว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับบทความนี้นะคะ แล้วพบกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ